สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกๆคนนะครับ ผมคุณจาก I Know Ad นะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง Affiliate Network นะครับ อีกตัวหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆในเอเชียนะครับ ชื่อว่า Involve Asia ครับ ถ้าหากใครนะครับรู้จัก Access Trade แล้วนะครับ และอยากหารายได้เพิ่มเติมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับ Affiliate เจ้าใหญ่อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็คือ Involve Asia นั่นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าหากใครนะครับอยากจะสมัครนะครับเป็น Affiliate ของ Involve Asia นะครับ สามารถเข้าไปที่ description นะครับข้างล่างนะครับ แล้วก็กดลิงก์ที่ผมให้ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นหน้าตาของ Involve Asia ครับ เมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าไปที่ dashboard หลักของ Involve Asia นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยครับ ตัว dashboard หลักของ Involve Asia นะครับ ก็คือจะมีส่วนสำคัญก็คือเป็นในส่วนของแบรนด์ต่างๆ ที่เราสามารถโปรโมทได้นะครับ เราสามารถเลือกประเทศนะครับ ก็คือเปลี่ยน region ตรงนี้ครับ อย่างเช่นของผมก็จะเปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็สามารถเลือก category ได้ว่าอยากจะโปรโมทสินค้าประเภทอะไรครับ อย่างเช่น Electronics สินค้าแฟชั่น สินค้า Finance ก็คือเป็นพวกการเงินนะครับ หรือว่า Health and Beauty หรือว่าจะรวมเป็นถึง service หรือว่า travel ท่องเที่ยวก็ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นของผมผมจะนิยมเป็นโปรโมทท่องเที่ยวนะครับ ผมก็จะได้แบรนด์ประมาณนี้ อย่างเช่นของผมก็จะมี hotel dot com hotel to Thailand หรือว่า เค เค day dot com เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าแบรนด์ที่มีตัวกด apply ได้เนี่ยนะครับ ก็คือแปลว่าเราสามารถสมัครได้ครับผมกดเข้าไป apply เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีการสอบถามครับว่ารายละเอียดของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ Traffic ของเราเนี่ยนะครับ มาจากที่ไหนบ้างของผมก็คือจะเป็น เอส อี โอ blog blog community เป็นต้นนะครับ แล้วเราก็จะต้องใส่ ยู อาร์ แอล ของเราลงไปด้วยนะครับของผมก็ใส่ x dot com นะครับ How do you intend to promote this offer เราจะโปรโมท offer นี้ยังไงนะครับ แล้วก็อย่างเช่นของผมก็คือจะลง Facebook Facebook Ad ทำโฆษณา Facebook หรือว่า Facebook Organic ทำ เอส อี โอ ทำบล็อกเนี่ยครับ ผมก็จะใส่ลงไป สุดท้ายแล้วนะครับ ถามว่า should you intend to buy media to promote this offer kindly state your media source ยู อาร์ แอล or your media buy website แปลว่าถ้าเราเนี่ยจะซื้อโฆษณาเนี่ยนะครับ เราซื้อโฆษณาจากเว็บไซต์ไหน เราก็ต้องใส่ลงไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับ เรากด save ครับ ก็ถือว่าเป็นการส่งใบสมัครนะครับ ไปที่แบรนด์ต่างๆนะครับ โอเค อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในหน้าแรกนะครับ ก็คือในส่วนของ earning ครับ earning ก็คือรายได้ที่เราได้รับนั่นเอง ถ้าหากของผมเนี่ยนะครับ ผมตั้งไว้เป็นของมาเลเซียนะครับ ถ้าหากผมได้รับ แปดสิบ ริงกิตเนี่ยนะครับ ก็คือผมจะสามารถถอนเงินออกมาได้ครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดในหน้านี้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของ performance ครับ สำคัญยังไงก็คือว่าเราสามารถดูได้ว่าแคมเปญที่เราโปรโมทไปเนี่ยมันสร้างเงินให้เราได้จริงไหมนะครับ อย่างเช่นในเดือนนี้เนี่ยนะครับ เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ครับ ผมโปรโมทไปได้มีคนกดเข้ามาดูของผม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คลิกครับ ได้ทั้งหมด สาม conversion นะครับ แล้วก็ estimated earning ก็คือรายได้ที่ผมมีโอกาสจะได้รับนะครับ คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ยู เอส ดี นั่นเอง ตรงนี้นะครับเป็นยังไม่ใช่เงินจริงนะครับ ที่ผมจะได้รับ แต่ว่าเป็นเงินที่คาดการเอาไว้ ถ้าหากเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยนะครับ ไปตรวจสอบคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว และลูกค้าเนี่ยนะครับเขาสนใจซื้อสินค้าจริงๆเนี่ยผมนะครับก็จะได้รับเงิน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ยู เอส ดี ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้แทนครับ เป็น sale amount ที่ผมได้รับนั่นเองครับ โอเคครับ ถ้าหากเราเนี่ยนะครับยื่นใบสมัครไปกับทางแบรนด์ต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราเนี่ยจะสามารถเอาลิงก์มาโปรโมทได้อย่างไรใช่ไหมครับ เราไปที่ Partner เลยครับ แล้วกดไปที่ My Advertiser ครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะแสดงขึ้นมาครับว่ามีแบรนด์ต่างๆ อะไรบ้างที่เราได้สมัครไปแล้ว อย่างเช่นของผมนะครับ Trivago อย่างเช่นตัวอย่างของผมนะครับ Trivago ครับ ผมสมัครไปแล้วแต่ถูก reject นะครับ หรือว่าตัวอย่างที่ผมได้รับการ approve นะครับ ก็คือเป็นบัสออนไลน์ เป็นเว็บไซต์ขายตั๋วรถบัสนั่นเอง ถ้าผมอยากจะโปรโมทนะครับ ผมก็แค่กดเข้าไปตรงนี้เลยครับ แล้วผมก็ไปกดที่โปรโมทนะครับ หลังจากที่โปรโมทเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผมเลือกเว็บไซต์ของผมครับ ผมมีเว็บสองเว็บไซต์ Travel with คุณหรือว่า I know Ad ของผมจะเป็นโปรโมทผ่านทาง Travel with คุณเป็นเว็บไซต์ท่องเที่ยวนะครับ แล้วผมก็กด generate ครับ หลังจากผมกด generate เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะได้ลิงก์ involve dot co มาครับ ผมก็แค่กด copy ตรงนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็นำลิงก์ตรงนี้ไปโปรโมทได้เลยครับผม และสำคัญที่สุดนะครับ ก่อนที่จะไปโปรโมทกันเนี่ยนะครับ อย่าลืมอ่าน description นะครับว่าเขามีกฎเกณฑ์อะไรบ้างนะครับ commission structure เป็นอย่างไร และ conversion flow เป็นอย่างไรนะครับ ตัวอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยนะครับ conversion flow ก็คือว่าลูกค้าจะต้องกดที่ลิงก์ที่เราโปรโมทเรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นลูกค้าเนี่ยจะไปที่หน้าเว็บไซต์ของลิงก์ตัวนั้นนะครับ และหลังจากที่ลูกค้าซื้อสินค้าเสร็จสมบูรณ์แบบ successfully แล้วเนี่ยนะครับ และมีการ book เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราถึงจะได้เงินนะครับ ตรงนี้นะครับจำเป็นมากเลยเราก็ต้องมาอ่านให้เรียบร้อย อย่างเช่น validation and payment info เนี่ยนะครับเขามีการตรวจสอบภายในกี่วัน ยี่สิบ วัน สามสิบห้า วันอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเข้าไปอ่านให้เรียบร้อย เพื่อที่จะยอมรับกับกฎเกณฑ์ของแต่ละแบรนด์นะครับ ผมเชื่อว่านะครับหลายๆคนเนี่ยที่สนใจจะทำ affiliate เนี่ยนะครับ สามารถเข้าไปลองใช้งาน Involve Asia ได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับเข้าไปสมัครผ่านทางลิงก์ที่ผมให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากใครนะครับสนใจชอบเกี่ยวกับเรื่องของ affiliate เนี่ยนะครับ ผมได้ทำวิดีโอเพิ่มเติมไว้นะครับ เข้าไปกดดูได้เลยนะครับ แล้วก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe คลิปวิดีโอคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปวิดีโอดีๆนะครับ เกี่ยวกับ affiliate นะครับ เข้ามาสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ